อาการเหมือนไอ้นั่นเลยมึงอะ มา ไอ้นั่นมันมาเทียบวัดความสูงกับกู แล้วก็ได้ทำงานผลิตบัตรประชาชน แล้วก็วุฒิการศึกษาสำเนาทะเบียนบ้านให้กูนะ เพื่อจะว่าพิสูจน์ว่ากูเตี้ยกว่ามันน่ะ เพื่อจะพิสูจน์ว่ากูเตี้ยกว่ามัน มันเลยสร้างบัตรประชาชนที่มีส่วนสูงเตี้ยกว่ามัน สร้างวุฒิการศึกษาที่แสดงว่ากูเรียนจบเท่านั้น สร้างสำเนาทะเบียนบ้านว่ากูเป็นลูกคนนั้นคนนี้ เป็นญาติคนนั้นคนนี้ มาใส่ร้ายกูเพื่อแสดงว่ามันสูงกว่ากูล่ะ ประวัติมันสูงกว่ากูมาตลอดนะ ประวัติมันสูงกว่ากูมาตลอดตั้งแต่เด็กจนมาถึงปัจจุบันนะ มันได้สร้าง มันได้เปลี่ยนประวัติการเกิดกู เปลี่ยนวุฒิการศึกษากู เปลี่ยนภาพในบัตรประชาชน เปลี่ยนหมดเลยนะ มันวัด มันมาเทียบส่วนสูงกับกูแบบนี้แหละ เหมือนมึงเลย มันได้ไปเปลี่ยนประวัติกูใหม่หมดเลย ทั้งวุฒิการศึกษา ทั้งบัตรประชาชนนะ ทั้งสำเนาทะเบียนบ้าน มันได้ไปเปลี่ยนใหม่หมดเลย เพราะว่ามันไม่ตรงกับของเดิมอ่ะ มันไม่ตรงกับประวัติเดิม มันก็โดนตำรวจจับไปนะ ไม่รู้ว่าตำรวจเขาทำอะไรกับมันนะ ใส่ร้าย ข้อหาใส่ร้ายป้ายสี